ค่ะ
เป็นหยัง
มารับกันกระตื้นกัน
ตื่นหยังคอย
ป้าดแต่งตัวมือนี่
เป็นจังใด
มันคือพิมพ์รีไพ่แต่ค่ะ
มีแต่สิไลฟ์สดขายของตัวมือนี่
ว่าไปหาติดสัญญาณว่าไปหาติดนั่น
ทีวีทีวี
อีหยัง
โอ้ยเนาะ
ว่าไปหาติดโซลาร์เซลล์อยู่ทั้งดอยไดตี
บ่เขาสิทั่วลง
เบิ่งคักๆว่ามันพิมพ์รีพายดอก
เป็นหยัง
เป็นอย่างยายดอน
คือพายน้ำนี่
โอ้ย
ไปว่าเจ้าผู้ได้คือก็เขาสุดดำๆมัน
บ่อันบ่แม่นพายน้ำเลยสวยปานนี้
เบิ่งแน่เบิ่งแน่ทันสมัยคือหยังนี่เท่า
อันนี้ว่าแม่นพายน้ำ
เป็นอย่าง
พูดแม่น้ำโขง
ก็จังกะหรี่ตกงานนี่แม่แล้วขึ้นมายามบ้าน
เบิ่งดูเหรอเราทันสมัยปันใด
หนีโควิด
เป็นอย่าง
หันหลังใส่กล้องดูฝุ่นใส่เสียป่าหลังอยู่ตั้งหาก
ป๋าหลังบ่เท่าไหร่แล้วเสีย
เป็นหยัง
แต่ว่าหลังนี่ตี
เป็นหยัง
แต่สะอ่อนเนาะสาคอนไล่หิมะ
โมเมนไล่หีมา
แม่นหยัง
เกียน
ว่าไปว่าไปเขากลับเป็นเวอร์ชันของฤดูหนาวเทรนของฤดูหนาว
หลังไหม
เอาขนาวมาต้องใส่จังสี่ตียายดอน
เออ
ต้องใส่แบบนี้ปะทะหน้าปะทะแดดพาร่มไปเลย ให้เขารู้ไปเลยว่าเราไม่อาบน้ำ
โอ
สมพ่อล่มตีนาจนว่าเหี่ยวคักเนาะ
้
ทะกระทะโพดหลังจากว่ามัน3,000โบกคุณได้ไหม
ว่าไป ว่าแตะกูเบื้องหน้ามึงแน่
เป็นหยังอีก
โยกแขนกันดู
เออปาด้
โอ ยหามึงเอ้ย
เป็นหยัง
มวยเขาโพดมะขอนอยู่นี่เบิด
โมเมนต์หมอยข้าวโพด
ไม่หยังสนอ
นานสละเน่
เปิดไล่สดเข้ามากัดจังไหนจังมากัดกันใส่พี่ให้พี่ให้น้องเบิง
อย่างแรกกับมวนก็ละ
ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ไลฟ์สดของหมอลำใจเกินร้อยในค่ำคืนที่สอง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งเป็นค่ำคืนสุดท้าย
แมน
ของรอบนี้
ผ่านไปเมื่อคืนนี้เต้าหยองกะมาม่วนกันทั่วหน้าทั่วตา
เออ
แมน
คำฮีหำฮ้อนยันยามมือเศร้ายันทั่วลง
ทั่วโลกอย่างอีก
ทั่วลงเต้าหยองคูบเอี้ยหันเดลาเมื่อคืนนี้
โอ้
สรุปแล้วยายว่าสิถามอยู่
เป็นจังไหน
ทั่วลงบ่
บ่ลง
บ่ลงจี
องลง สักอยู่เบิดคืน
พอเห็นคอมเมนต์หนึ่งอยู่
ก็เมียนว่าหยัง
เจ้าซักหยัง
เขาว่านั่นมันคือลิงปีนโอ่งใช่ปะนะ
โอ้ยผู้ตีกับตีโพดตีโพ
ผู้ย่องเหรอ
บ่มี
สองคน
สองคน
ก่อนจะไปหนามาหลังรายงานซื้อกับพี่กับน้องทั้งไรสุดทั้งบ้านก่อน
พี่น้องเพิ่นพ่อหูจักเราล่ะ
รายงานใหม่
รายงานใหม่ตี
เพื่อภูเขามาไหม
เอาให้ผู้สูงวัย
สูงไว้จังได
ให้ตลกปรมาจารย์
ผู้ใดล่ะฮือ
เท่าๆก็มู่หั่นล่ะ
ไปหยัง
ไปใส่เจ้านั่นละ
อุ้ยบ้านหูเมียคิงอยู่
บ่หูจักติว่าเจ้าของเฒ่า
เดี๋ยวหาหมูเสย
อันเท่าเลยตีน้อย
เฒ่าแล้ว
แม่บอกขึ้นว่าแม่เท่าจักเทื่อเด้อ แต่ว่าเท่าจะได้กระสร้างแต่ว่าใจกูมักแต่14 15นี่แล้ว
โอ้
บ่เบิ่งเจ้าของไปเอื้นเต้าหยองว่าพี่พะนามือขึ้นบ่เป็นเจ้าของเกิดพร้อมพ่อเขาผุนสะไดบัว คือแม่นสีพร้อมพ่อหรือสีพร้อมปูผุนบุ
พอ อย่าเว้าอย่า
ปูของปูพุ่นเลย
ไม่หยัง
เว้า บ่แม่นพร้อมปู
เออ
ตั้งบ้านมันถ้าจะเกิดไปบุกกูนะ
ยัยเตือนแนวหนึ่ง
เออ เตือนอะไร
ไม่หยัง
ขันไปใส่มาใส่ผู้เดียวอย่าไปยืนอยุทงอยุทาเด้อ
เอาเป็นหยังเขาสิดักข่มขืนบ่
พระสิว่าเจ้าคือสารตาแหก
วะ
ก็จังปีบบุบนี่แม่คอยว่าแม่ บุ้มให้บุ้มขาด
จะไม่เราเล่าขึ้นมากัดโดยเฉพาะเนาะ
คันว่าคือกับบุญเดือนสามเดือนสามแล้วออกไม่สู้กับไปเลี้ยงไปเกียกูแน่
เออเสียไปหาฝากดอก
เสียไปเกียร์ดอก
อยากได้หยังละพอ
ขาวดำขาวแดงค่ะต้นแนวเรามาก
หรือก็เรียกว่าเรามาเกน้อย
กับท่องหนาง่วง
เอารายงานตัวรายงานตัว
<laughs> สวัสดีพี่น้องค่ะพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะคะยายดอนนะคะยายดอนคนเดิมนะคะกระเทยเถาเว่าบ่กิงแค่เนี้ยแต่เดา
จังไหน
เดาเนาะ
แมนยูเซียยูจะว่าได้ลูกเนาะ
คนละเดา
เจ้าเนี้ยใด
เต้าเด้งนี่บ่
เด้งเดาสิแม่
โอ้
เออ
เมื่อคืนนี่บ่อยากปะทะซื้อๆกับเต้าหยอง
ก็ยัง
ย่านเป็นลมตัวมึงก็สร้างเว้าแท้
เอาผู้เฒ่าร้องจากเจ้าเสียสีชมพู
เอา
จะมาว่าเด้อ
นี่หยัง
เจ้านั่นเขาก็ข่อย
เออ
หันว่าอีกละ
อยู่แต่พร้อมตั้งวงผุนนั่นที่มาตูมู่อยู่
เอออยู่ตั้งแต่นางร้านมีสินเดียว
เท่าคักแล้วตี
สูสีเท่านี้แล้วล่ะ
สูจะเล่นดีเลยเด้อสูสองคนหั่นน่ะ
ไปยัง
ปีหน้ามกกูสิบ่ได้มาล่ำดิ
แต่ว่ามารับผู้ใดสิมา
เนาะ
อย่าไป
กระแสดีอยู่เด้อสู
เจ้ามันคำวง
สูมาสองคนกระแสเข้ากันเข้ากัน
อย่าไป
คนย่องว่าสัน
ย่องว่า
ย่องว่าเขาเล่นดีเล่นดีก็ซุ่มเก่า
มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
เมื่อเราข่อยบอแซวิกบอเป็นมือเนี่ยคนที่สับสน
ฮะล่ะอย่าเล่นดีหลายปีหน้ามุกูสิบ่ได้มาล่ำคันว่าสิให้ออกเพิ่นให้ออกเราได้เงินนี่เพิ่นก็บ่เสียดายได้อยู่นี่
ว้าย
ไปยืมไม่ซะ
เอาล่ะรายงานตัวอย่าเบ้าเลี้ยงออก
พูน
กูใจบ่ดี
คุณ
ตลกน้อย100 กิโลน้องน้ำนิ่งสวัสดีค่ะ
ปลา100 กิโลตี
ก็วีดมาลอยกลัวแล้วค่ะ
คนต่อไป
กูต่อไป
เพชรน้ำหมากค่ะ
เอามาสั่นแท้
ง่าไรขานเบา
กระบอกมีฉายาฉายอย่างน้ำมูเลย
บ่ต้องย่าดอก
กาดีฉันสาวตลกสาวผู้ตาหักตุบตับไก่ท้องใจเกินลอยเมียหัวหน้าบอยสิริชัยสวัสดีค่ะ
อันตุบตับไก่ท่องกูดีใจน้ำอยู่
เป็นยัง
อันลงท้ายนี่ที่อย่าไปคิดปะนั้น
เป็นยัง
โอ้แต่เพิ่นเว้าน้ำอยู่กับเมียแทนเพิ่นอยู่
โอ้ยเป็นกับบ่ได้สะอ่อนดอกเมียหัวหน้าหั่น
คือวางสั่น
ว่าใส่หนีธนาคารซอยกันแล้วกัน
ไว้ ข่อยบ่มาใส่เนี่ยข่อยสิมาซ้ำซื่อๆ
โอมาซ้ำ
เออ
ซ้ำเศร้าพร้อม
เออซ้ำเศร้าซ้ำแรงพุ่นล่ะ
มือนี่พบพ่อกันแน่นอนกับทีมงานคำผุนรวมมิตร
ค่ะ ค่ะ
นางเอกบาทมาหอดแต่บ่ายสาม
ปาด
ขอยจะได้ฟังแล้วสูกตะบัดเด
โศก
เอ้า
แล้วขัวหอยแกงถี่คือมักโส
มือนี่ โอ้โศกโศกโศกในเลียงนี่
คนละสูก
เออ มาเพิ่นมากก็ดีคือกันล่ะเพราะให้เป็นตัวอย่างนางเอกวงนี้แน่
คือว่าจังสัน
เป็นอ่ะ
โอ้ยนางเอกวงนี้โศกย่ำไหนกูอยากเตยใส่ฟ้อนใส่รวด
วางสั้น
โศกแลบสุขเคยได้ยินบ่
จังไหน
โศกจังไหนโศกแลบ
พันว่าอีกละ
เอาว่าโศกจังไหนจักว่าฟ้าว่าฟังไปหยังครับว่าโศกเขากะเรียนเสียงอ้อยอิงอันนี้นั่งสนิทวงนี่โศกเมียนางเอ้ยนางพูดน่ะ
เอา
ฟ้าว่าสั่น
เขาเกิดสิว่าเฮ็ดแต่ขี้เดียดคือเจ้าบ่เด็ก
เขาเขียวเต้ยเขาเขียวเต้ย
เกี่ยวกับเกี่ยวพอดอกกระเทือนสุที่โศกเขาที่แตกหยังสุคือว่าเต้ยรสนา
อ่ะมันเป็นน้ำยุคสมัยแหม
กะสมัยพ่น
โศกเป็นบอว่าเขาโศกเป็นบอ
โอ้ยกะโศกว่าเป็นลา
โศกเป็นตัวอย่างแน่ยายดอน
โศกเป็นตัวอย่างแน่
เออ
เอามันเมียนบ่ล่ะมันคือที่โศกแต่เว้นแท้
แมน
เอาโศก
เบิ่งนางเอกเกาโศก ว้าย ว่ามันแหลบ
ยายดอนจ้อนจัด เกิดวันที่16 เมษา
หัว
เออเล่าประวัติสูนะยังมาเล่าประวัติกู เอมิเนอร์อาจารย์ยิน
บู๊หูจักฮอดเอมี่เนี่ย
ฟ้าหูจัก
ที่เอเด้อ
คนขี้บอร์ด
บ่ว่าแล้วกูเกิดตั้งแต่ฟื้มตั้งแต่ออกผลิตกูน่ะ
อุ้ยฟืม
โอ้เจ้า อันนั้นมันแน่ตำโหกแล้วทำไมเจ้าเนี่ย
ฟังคำเจ้าเมืองดาว
อุ้ยขี้นางเอกคุณเนี่ยดิ
ไอ้นางเหี่ยว
อุ้ย
อุ้ย
กูสิเป็นแม่
เออแมน
หัวใจเบาดอก นู
คือนุนนะ
ด่ามันไปแม่จะไปฟังมัน
สันดานบ่ดี
คำว่า บ่เจนกู
เพราะเสียวยังมาแทนคนกูอยู่หันมันเงินออกมาได้กระซื้อเสียให้แต่เกน้อย
ทุกคนเห็นแม่
ไม่เลี้ยงบ่นี่
เน่เลี้ยงเลย
เราหายดีได้เลย
เลี้ยงของมันนั่นล่ะ
ยังกาลุ เหลือบอกเคยเว้นดอกนาง
กูผู้ออกมึงมากูผู้ออกมึงมามึงต้องทดบุญแทนคุณบ่แม่นอีตุลาเพราะสิมึงไปทุ่มมัน
แขว เอ้ยอย่าเห็นแห้งแขวเราสิล้น
ด่ามันไปแม่
แม่นางเอ้ย
เรากับปูนมันจะใส่บัด
เอาโศกกับพี่เรากระปูดตัวเนาะ
เศร้าเน่จู
เอาไม่อย่าง
เนี่ยกูว่าเง่าไปก็หนีทอ
เอาเ
ความจริงแห่งเปิดเผย
กำลังสิได้
บ่
จี
อารมณ์แม่
แม่
ป็นครูบาอาจารย์ก็ต้อง sample ให้ลูกน้องเบิ่งตัวเนาะ
บ่คันว่าเง่าไปก็หนีกูย่าน
ย่านหยัง
ย่านหยัง
นั่งเอกไม่บ่ได้เกิด
เพชรน้ำหมากนี่เพิ่นล่ำแค้นล่ำก่อนนี่ล่ำได้เบิดแต่ว่าบ่เคยได้ยินเพิ่นล่ำขอนแก่นจากเทีย
อุ้ย
ล่ำเป็นบ่
ล่ำเป็นมาละ
จะได้จากก่อนปะ
ขอนแก่น
เออ
ขอนแก่น
เอามาโนล่าก็ได้
เอาขอนแก่นเลยได้ขันสีโยนไปทางทาพานี่บ่เอาดิเอาขอนแก่น
มันไม่มีดอกทำนองทาพาดอ่ะนะ
เอาตัวมีติ
บ่
เอาขอนแก่นทำนองอยู่ใกล้ศาลากลางเด้อมึงจะออกไกลจากนั้น
โอ้ยทำนองคือทำนอง
มันบ่เป็นตาต่อเด้แต่ว่าหันเพิ่นกับบ่หัวหรอแม่
ทำนองว่าเป็นรถบขส
ทำนองเสาธงติ
เออ ว่า
ขอนแก่นได้บ่
จีไม่เนอร์อาจารย์
จี
ขี้กระเทย
เทวตาคือทอ
บ่แม่นคิว
โอ้
เอ
ปันให้ล่ำบ่ล่ำอีปอบนี่
คิ้วเพชรน้ำหมัก
เนาะ ขอเสลยเตียงตั้งผู้มาฟังอย่าเฝ้าโหขะน้อยคนบอกโกอัญญาท่านอย่าก้าวกวน
อุ้ย
ยังบ่สำเร็จล้วนคือจ้างอรหันต์ทางสัมพันธ์ว่าจ่าท่าแสดงบ่ท่านของ
คนเจ็บแท้เลยตัวนี้
พระเอกปฐม
ยานบ่หองคือมาอาสาไหนที่เคยขี่ขั้นสีหันยานแต่ลาโอ้ยขั้นซายานเพิ่นทัน
แต่สมัยหมุนภาษาคุณไหม
เพราะสนั้นจึงตั้งเอาต่อดอกเงินงกยานแต่ตกเวทีบัทาล่ำบ่เป็นเรื่อง
ป้าทำนองคู่บาอาจารย์
เสียงบอดีอภัยบาง
ที่พ่ออินตา
ข้อบอดีอย่าฟ้าวว่าทั้งสถาเพิ่นให้โอ้ยลำเลียงกล่าวมา สมมติผมนี่หน้าเขาไปหาแม่ยิ่งโอ้ยหมอลำนี่หน้าผู้เล่าอยู่เทิงหาน
แม่ยิ่งดี
จ้า
พ่อไม่เห็นนางนอง ใจชายน้อมันบ่อยู่พนางเอ๋ย
ไปอยู่ใส่ละพี่
ก่อนเกี้ยวก่อนเกี้ยว
ก่อนเกี่ยวผู้สาว
พ่อไม่เห็นแล้วก็ใจอายสะแมนมือ
แมนบ่เนาะ
อายมันคนบ่ดื้อปากบาละมือถึงขั้นในเสื่องจากหนพีบ่วนป่านนี้
ผู้ชายหยังมาปากไว้มือไว้แท้
ไม่ยิ่งกันเลยว่าด้วยมัน
ป่า
ว่า
เอามือนี้ถ้าแม่อายอยากอายคนทางรวม
เป็นพระเอกให้เขาเป็นพระเอกให้เขา
ไอ้บอลเป็นต่อจุ่มกุมมีไผ่งุมละไปเหิง
นี่นะผู้เดียวเพิ่งโหลด
ปากละมาบ่ดื้อพันแห่งเดมือมาอายศรัทธาคนฟังแน่เป็นอย่างน้ออาย
พระเอกหันมานี่
โอ้ยอันนี้หยอกเจ้าเล่นร้องใจเจ้าเบิงขั้นบ่ให้แท้ๆตัวอายกะบ่เอาพะนางเอ้ย
นางเอกตอบมาดิ
โอ้ยเด้น้อน้องนี่หยอกเจ้าเล่นร้องใจเจ้าเบิงขั้นบ่เอาผู้จังสี สิไปปีผู้จังในนวลใน
อุ้ยจะมาถึกใจหัวหน้าบอย
จวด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 
ขอหัวใจรั่วๆจากพี่จากน้องผู้อยู่ทั้งบ้าน
ปีหน้าพระเอกนางเอกว่าต้องจ้าง เอาผู้เดียวโตผู้เดียวไปเลย
อันนี้เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิง
จ้า
ศิลป์ทางเสียงการแสดงภาคพื้นเก้าตะกี้พระท่านได้เป็นวงหมอลำผู้เฒ่าเว้านิทานสู่เด็กหน่อยฟังมิผ่าขมาผืนเดียวนี่จังเพชรน้ำหมากเฮ็ดมัดเอวเป็นพ่อพญามัดเอวเป็นหยังเกาะ
มัดเอวเป็นผู้ใดหือ เป็นนั่นพระเอก
เป็นผู้ชายเป็นพระเอก
มัดเลี้ยงใบเป็นแม่ยิ่ง
เป็นแม่ใบเป็นแม่ยิ่ง
มัดหัวจะเป็นพ่อพญา
อันนี้ล่ำให้เบิงเป็นตัวอย่างเฮ็ดได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงสะดอกค่อยเป็นหมอลำก่อนหมอลำแค้นหมอลำซิ่งหมอลำมูมา
นี่แหละพี่น้องฝากพี่ฝากน้องศิลปวัฒนธรรมอีสาน
เก่าคัก
ผู้ใด
นี่
หมายถึง
<laughs> การลำให้พี่น้องเบิ่งขอนแก่นกับขอนแก่นแท้ว่าซั่นเข้าไป
แมนเป็นทำนองแท้บ่ฝากบอกพี่น้องพี่น้องพี่น้องฮู้จักเนาะเป็นทำนอง
พี่น้องบางคนผันสีงงมันบ่มีขอนแก่นแท้ขอนแก่นปลอมดอกเพียงแค่ว่าทำนองแต่ละโซนแต่ละหม่องมันบ่คือกัน
ทำนองขอนแก่นมีทำนองเดียวแต่ว่าเพิ่นว่าหลายสังวาส
หลายสังวาสขอนไปขอนทางชุมแพบ้านเจ้านี่เป็นอีกสำเนียงหนึ่ง
แมนอันเพชรหมากล่ามไปหันน่ะเป็นสังวาสของพ่ออังคารศิลป์ อังคารศิลป์อังพลัมขอนแก่นแท้โอ้ยลา
เพิ่นอยู่ลำเพิ่นอยู่คณะใดพอ
โอ้ยมึงก็ฟังว่าแต่อังคารศิลป์อีผีแต่ที่คณะเพิ่นตัว
ว่าพุทธศิลป์ทนตัวขันอยู่คณะพุทธ
โอ้ซื้อเพิ่นคณะเพิ่น
ซื้อเพิ่นคณะเพิ่น
ตอนนี้โยนลงไปทางซุ้มแพได้หัน
ข่อยก็เห็นแต่นกยุงทอง
เอาชุมแพจังหน่อยเอาทำนองชุมแพ
เอาขี้ผู้ชายจังว่าขี้ยังบ่เคยล่ำดุนแล้ว
ทำนองชุมแพเพิ่นเอิ้นทำนองเพิ่นเอิ้นทำนองขอนแก่นล่ะเพิ่นเอิ้น
พอได้จิบยกก่อนล่ำของพี่น้องศิลปินหมอลำหนึ่งในสยาม
เออ
จักเครื่องก่อน
อุ้ยมาเอาหน่อย
คณะพี่น้องข่อย
เอาหลายบ่ได้
เจ้าเอาหลายตอบไม่เสียไร
พี่ผมเอ้ยเสียงนี่มากันเอาของเป็นทำนองพี่นางเสียง บอกว่าเสียงยาฝ่าหอนยาฝ่าหอนมานอนเล่นบอนพี่นาง ฝนบ่เศร้าเป้าวาง พี่นางอ้อยให้ลงนอนแล้วเราสอนเรื่องมีเมียให้แก่เสียงบ่เคืองแค่
จังหวัดหมอลำพอกูดิ
ขนาด
ตี
ตอนนี้ หามือเอ้ยกันกูล่ำกระถามาจะคนตายแล้วก็สูงกระไดจังเป็นให้ร่างดีให้กูนอ
อารมณ์นั้นกำลังมวน
โอ้ยตอนมีแฟนอยู่ในห้องสองคนเฮาเรายังว่า แก้ผ้าพรพื้นแพวา นอนลงสาพี่สิเบา เอาแนวนี้จังแม่นของ พี่จาน
อันนี้กะขอนแก่น
ขอนแก่นชุมแพ
พี่น้องทั้งหลายเพิ่นสิเอิ้นทำนองชุมแพ
แม่น
อันนี้ต่อไปเป็นทำนองหนองเลี่ยบ้านนี้
บ่มี
เดี๋ยว
บ่มี
ทำนองหนองเรือบ่มีแต่ว่ามีผู้ล่ำได้อยู่ผู้หนึ่ง
ผู้ใด
ตอนนี้กำลังแต่งหน้าอยู่ดาวติ๊กต็อก
ดี
ผู้ใด
เอาเพชรนภาผ่องพันธ์แหม ศิลปินผู้มากด้วยลีลาเพชรนภาผ่องพันธ์แหม
กำลังดังตอนนี้ในติ๊กต็อก
โอ้ย แล้ว
ถึงบ่ไล่ก็ต้องไล่ฮะดิ
ไปฟังเนี่ย
บ่ได้ ไปฟังทำนองกุดบักเฮบบัดนี้
อยู่ใส่อีก
อยู่ใส่
คำผุนนั่นดิ
โอ้
นี่ดิ
เอา
โตเทน
นี่บ่
อันแม่มากหลายล่ะอันก่อนนางเอกบาดโศกคันไหม
ดี โอ้ยมันคือหมาพ่อใหญ่พม
สะอ่อน
ผมแม่
ว่าเด้อ ต้นฉบับเพิ่นมาว่าให้ถืกทำนอง
บัวคำเอ๋ย พ่อสิพาไปหากินอยู่ประเทศไทย
อันนี้ว่าเป็นบัวคำ อันนี้บัวโป่ง
ให้เจ้าสั่งพ่อ ให้เจ้าสั่งแม่เจ้าอยู่เทิงบ้านเด้อ บัวคำเด้อ
ได้ยินบ่ล่ะ
โอ้ แฟนคลับตัวจริง จำได้เบิดเอาโลด เอาละล่ะว่า นั่งฟังลำ
ก่อน เอาคีย์ไหนขึ้นมาเนี่ย
เอามึงจะนั่งหยังเป็นหมอลำ
เอ เอ เอ
เอาแล้วเอาคีย์เอดู
คีย์กระเทยเอ
ข่อยสิ โอ้ยนอก
เอาสมมุติฉากมึงมาเป็นพ่ออีบัวคำ
เออ
นั่งลง เขาสิมาสั่ง เขาสิไปเมืองไทย กูเป็นหมู่นางเอก
ก่อนสิไกลไหลห้อง เฮือนเซาตองฟากไม้ไผ่
เอาสูคือบ่เซาห้องอยู่
ก่อนลำเขา
ถูก
บ่
บัวคำนางน้ำตาไหล ได้ยินเอิ้นใจกะห้อยดอกเมื่อยลง
ไม่หยังเอิ้น
เจ้าผู้หลุบตรงลง
เอาบ่ทันได้หลุบ
สิได้หนีไกลหอน ไปนอนซ่อนอยู่ไกลถิ่น ขอวิญญาณแม่เจ้าได้นำกลุ่มว่าเหลี่ยมเงา
เดี๋ยว เดี๋ยว
แม่เด้อ
ขอวิญญาณแม่เจ้าได้จังว่ายกมือใส่กู
เอาเจ้าเป็นพ่อหมายแม่ แม่
พ่อหมายก็ยกไปทางอื่นแหม่
เอาบอกเจ้าเด้อ
วิญญาณนางอยู่ใกล้เจ้าแม่ วิญญาณแม่เจ้าแม่
เอาพ่อกับแม่ สัน
ลูกสิไปเนากำเมืองไทยประเทศใหญ่
ไปเด้อเด้อแม่
ขออยากเห็นเว้นยาตอง อีนางน้องกะมอยลง เฮ้อ เฮ้อ เฮ้ย น้อแม่เอ้ย
พอ พอ
พวนน่ะ
เอ้า อีห่าเอ้ย ไปเบิดเลยกูว่าหั่นน่ะ
โอ้ย ร้องกันสิบ่ถือคีย์อยากอายนางเอกบาด
บ่คือดอก
เป็นหยัง
ถ้าฟังต้นฉบับเพิ่นโตจริงโลด
ฟังเพิ่นมา
จ้า ให้พ่อเป็นสังเขปให้พี่น้องได้ฟัง
ตอนนี้เพิ่นแต่งหน้าอยู่ในห้องอยู่
อันนี้ทำนองกุดบักหีบ
แม่นบ่
ขอนแก่น แต่ว่าหางโยนไปทางกุดบักหีบ เอ้า ตามข่าวใจเกินร้อยก็สิได้ไปอยู่เด้
ไปไสอีก
ไปไส
เอาไลฟ์สดของทีมงานคำผุนรวมมิตร
โอ้ย อยากไป
นี่อยู่ติ
วันที่ 22 นี่แหละ ถ้าจำบ่ผิด เพราะว่านางเอกเว้าอยู่
มาเป็นตาอยากอายตลกตั้งพุ่นแท้
คืนแรกหัน วันที่ 21 หันสิเป็นทีมงานระเบียบซะได้บุ แม่น
อ๋อ
ต้องถ้าฟังอีกเทื่อหนึ่งในตอนเพิ่นนางเอกเพิ่นออกมา
โอ้ย อยากมีโอกาส
22 นี่สิเป็นใจเกินร้อย
อยากมีโอกาสไปยามตลกทั้งพุ่นอยู่ อยากฮู้ อยากฮู้ว่า
เขาจะให้พ่อมาแย่สมโอ
บ่แม่น
ฮะ
แม่อยากฮู้ว่าตลกทั้งพุ่นเป็นหนี้หลายคือทั้งนี้บ่ซั่นดอก
เพิ่นสิไปอยู่หัว เพิ่นสิไปอยู่หัวหน้า เพิ่นสิไปอยู่ แต่ว่าบ่เอาตลกไปได้ล่ะ
เอาคือว่าซั่น
ไปแต่เพิ่น
ยังว่ารับเชิญว่าติ
เออ
เอาเสียหยังวะเดี๋ยว
สร้างลูกแม่เจ้า
เออ
เอาสร้างให้หยังกูล่ำบ่เป็นอ่ะ ก็ว่าบาปกูแท้
กูไม่ได้ทำน้องกูอะตี
ผ่านไปนั่นคือทำนองขอนแก่นหลายๆสถานที่มันบ่มีขอนแก่นแท้ขอนแก่นปลอมดอกเพียงแค่ว่าในโซนแต่ละเขตสิเป็นสำเนียงไผสำเนียงมัน
แต่ละสังวาสของแต่ละวง
สังวาสของแต่ละวง
แต่อยู่วงเดียวกันก็ยังบ่คือกันเนาะ
แปดทำนองผู้น้องล่ำอยู่นี่
แต่ตลกนั่งอยู่นี่ก็ยังผู้บ่ซ้ำกันเนาะ
ใจเกินร้อยปีหน้าสิเฮ็ดใหม่แล้วได้ล่ะ
เฮ็ดหยังอีก
ล่ำเรื่องต่อก่อนทำนองไผทำนองมัน
ตี
ผู้ใดล่ำใดทำนองใดกะว่าทำนองนั้น
จะมาเป็นลำเรื่องต่อกรทำนองปักกิ่ง
ว่าแล้วแต่ชูชีว่าไปเนาะเอาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทักทายพี่น้องผู้เขามาในไลฟ์สดนะคะ
ทักทายพี่น้องผู้เขามาไลฟ์สดค่ำคืนนี้พี่น้องก็ยังสามารถส่งกำลังใจให้ได้บ่ว่าสิเป็นการส่งดาวหรือว่าโอนเงินผ่านบัญชีเพื่อต่อลมหายใจเพื่อเป็นทุนเป็นห้อนเป็นกำไรเขามากับบ่ไปใส่หัวหน้าเพิ่นก็มาปั่นนี่แหละนอกจากสมาชิกอยู่ด้านหลังเวทีก็ยังมีทีมงานคนเบื้องหลังอีก
แม่น
ค่ะเป็นเวทีเป็นไฟเป็นนี่กับทีมงานคนวอยทีมงานสร้างไฟกะมีส่วนร่วมในครั้งนี้คือกันในพี่น้องได้ติดตามรับชมไล่สูตรว่าสั้นต่อไป
คือแม่นกเพิ่นว่านั่นล่ะ
ว่าจังใด
กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญกำลังทรัพย์ก็สำคัญเช่นเดียวค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักค่ะ
อย่าลืมส่งดาวให้แม่นะคะขอคนละพันดวงนะลูก เป็นกำลังใจให้แม่นกคือกันช่วงนี้กับกำลังเจอมรสุมใหญ่ว่าสั้นต่อไปขอให้คุณพ่อหลอดหายป่วยเร็วๆกันแล้วกันนะคะกำลังคุยกันอยู่
ว่า
วันที่19
ที่ไปดีบอตี
สิไป
ก็ต้องไปเพราะว่าศิลปินคนไปหลายแห้ง
ไปถ่ายรูป
<laughs> ไปหาน้ำให้นักร้อง
โอ้ไปหาน้ำให้นักร้องไม่ได้ขึ้นห้านได้ไปหาไปเสิร์ฟน้ำศิลปินหลายค่ะวันที่19
ค่ะ
เมื่อนี้เป็นหน้าที่ของทีมงานหมอลำใจเกินร้อยมอบความสุขให้พี่น้องลำเลียงหยังก่อยายดอนมือนี่
มื้อนี้ลำเลียง
จำปาซีต้น
บ่แม่นคนละวง
ลีลากามเทพบ่
แมนแมน
ลีลากามเทพอามันบ่
บอยเป็นรุ่นเป็น
อามาชัยโย
อามันเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้อามันเมื่อนี้อามาชัยโย
เป็นผลงานชิ้นโบแดงของฤดูกาลที่3ของลำใจเกินร้อย
แมนค่ะ
ลีลากามเทพ
บ่มีผู้ใดเฮ็ดได้คือใจเกินร้อย
ดีนะที่เป็นผลงานชิ้นโบแดง
คือว่าจังซั่น
แต่ค่ะเป็นผลงานชิ้นโบดำนี่
<laughs> คือลำซิ่ง
เป็นลำซิ่ง
ได้
ตอกบัตรตอกบัตรไหม
ได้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 ให้
ได้อยู่ได้อยู่
เจ้าเป็นหยังเลี้ยงนี่เลี้ยงนี่เจ้าเรียนเป็นตัวหยัง
กูว่ากูไม่ได้กูสิว่าไปสิดอกกวางตัน
ปูเองตันเองบ่มีผู้ใดเฮ็ดได้คือใจเกินร้อย
พี่หยังก็ว่าสั่น
โชว์เปลี่ยนใหม่ซุมือลำกับลำมือละเลียง
เอาหางเคียงมือเคลื่อนนี่เบิร์ดฟ้อนเสิร์ฟเร็วซ้อมกันยุพุ่นเมสวนไม่ไงสวยพุ่นเม
ไปเฮ็ดหยัง
ซ้อมเต้นใส่มือนี่ฮะแล้ว
ไปตาสะอ่อนให้
มือนี่กับเบิร์ดคำดิซ้อมเบิร์ดคำ
ฟอร์มผลงานโชว์ชุดใหม่ฝากตอนพี่น้อง
ตลกกับเลี้ยงไม่เด้อมือนี่
ตลกกับไปซ้อมไม่มือนี่
ตลกกับ
ซ้อมอยู่ทงหน้า
ได้หัวบ่ได้หัวนี่
เรื่องของทาน
แล้วเขาเรียกของเจ้า เพราะว่าหมูข่อยซ้อมไหม
เพิ่นเว่าอยู่ได้อะไรสดอ่ะ
ว่า
เอา ฝากอีกจักสองผลงานเพลงเพื่อเตรียมความพร้อมให้น้องๆด้านหลังเวที
ได้เลยค่ะ
สองผลงานเพลงนี้หลังจากจบแล้วเบิงโชว์จากทีมงานหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็พบพ้อกับศิลปินรับเชิญมือนี้ทีมงานคำผุนร่วมมิตรนำโดยนางเอกบาสปัทมานันท์
ค่ะ
ม่วนน้ำกันว่าสั้นต่อไป
แมนมือนี่เสื้อไผ่อย่างแน่นอน
จ้ะ เอาก่อนได้ดี
เอาก่อนมือขึ้นลายจานคอยร้องได้บ่ได้ดอกนอกจากเอโพจนา
ข่อยเอาลูกแพ้ไหมไทยซ้ำมือนี่คิดฮอดชาวฟังลำ
สมพ่อหนาเจ้าคือ
มื้อนี้พิเศษให้สาม
สมพ่อหนาเจ้าคืออินซี่อีสานเนาะ
โอ้ยาว่า
สามตีมือนี่
เอาสมัยพระเอกเอพจนาเพิ่นเป็นพระเอกเนาะ
ให้สามนี่ที่ผู้ร้องผู้ที่สาม
เต้ยก่อนไหนอีก
ว่าเป็น
มาว่าเป็นจังไดร้องเพลงเป็นได้ไหม
ว่าเป็นว่าเป็นว่าเป็น
อาจารย์ สองก่อนล่ำเอาเตรียมใจพร้อมคือเก่าละหากินก่อนเดียวละ
เตรียมใจพร้อมตุ๊กตาเอาก่อนไหน
คิดฮอดสาวฟังลำ
กินหอดสาวฟังล่ำ
มอบพิเศษให้คุณแม่มาจากย่างตลาดนะคะ
แม่ยายดอนเป็นผู้ล่ำข่อยออกสิน
เราเห็นที่กามันมีคน
บ่แม่น คิวแม่ยายดอน
เอาศูนย์ไหมอาจารย์
กูก็ว่าสิบ่เล่นดอกกูอยากเล่น เล่นเอาหัวเอานี่ละสูไม่ผู้เบิง
เตรียมใจพร้อมหรือยัง จะรักพี่
เขาว่าเตออีปอบ
สองชีวิตจะร่วมทางไม่หวั่นไหว
สดี จะเรียนดีไรปีหน้ามตูสิบ่ได้มาล่ำยัง
ส่วนพี่100%พร้อมเต็มใจ ยากเพียงไรจะไม่แค่แม้นิดเดียว หนทางเที่ยวมีหลายทางตัดทุกทางอ้ายบอกเกี่ยว เจ้าผู้เดียวพี่เลี้ยงใดถึงจนหาย พี่บ่แนงสมความแพง คนงาม พร้อมหรือยังความฟังสองเราพร้อมหรือยังที่จะบังพนอชายเฝ้ารอฝ่ายหญิงนอไม่ตอบตกลงพร้อมไหมจ้าจะรวมทางชีวิต เชื่อสนิทไม่แบ่งฉันกาหรือหง ถ้าไม่พอไม่น้องบอกตามตรงส่วนพี่จะจงพร้อมจะมอบชีวิตจะไม่บ่นรวยจนจะไม่คิด ได้เจ้าชิดถือว่าได้เพื่อนแสนดีหลัง
บ่
ฟ้าหน้าสู่ดินตามทีเรื่องทุนมีกัดก้อนเกลือไม่เบื่อเลย คุณว่าเอ้ยติดใจจงทางพร้อมหรือยังเล่าน้องอาจีในพี่กองทำเพื่อน้องอาบาแบกกังมุนสาธุบุญแม่นกินอย่างท่านอย่างพี่กะบังเห็นน้องเข้าทางสองกันเดียวเอากันแล้วสิพาไปยามยาหาบกะตาหน่อยๆไปยามบันยาว ให้เจ้าหวยหวยคอยอแค่ในเจ้าทำสองแอนแอนทิ้งไปน้ำอายกายถนนลายเส้นคนได้ละกังกบซองผู้ทางหลังนั่นเป็นน้องทางหน้าเป็นพี่ชายฟ้าไว้พอให้กะชนทางสวัยอนาคตไกลคงไม่เศร้าไม่เหงาพี่ว่า ยามเจ้าเหงาพี่จะเฝ้าเช็ดน้ำตาก็คอยเถิดนาพร้อมหรือยังเรานา พี่นี่มาเสียอกตั้งแต่บ้านพี่บ่อยู่ไกลพี่นี่มาเสียใจตั้งแต่บ้านพี่อยู่ห่างพี่นี่พ่ออยากย่อหลังทางเงินเข้าไปใส่พี่นี่พ่ออยากตานโนนบ้านเข้าใส่กันแต่จังว่าแก้มปันวันสองเฮาหักกันเด้อ
คิดฮอดสาวฟังลำถ่ายทอดเพลงนี้โดยน้องไม้เมียงชุมแพ
ไม่โจทย์ยากแล้ววะเนี่ย มันสิบ่หอบซะบ่
เอาโลด นี่
จะวงกลับมารวมกันบุญบ้านน้องอีกทีหวังพบคนดีหน้าเวทีเหมือนปีก่อนมา ไอออกมาลำอยากจำคำเคยสัญญาผมส่องมองหาเจ้าคงบอกมาฟัง ลำ หนีไปกำไปทำงานใส่จดหมายน้อยบอกข่าวหนีไปกำไปทำงานใส่จดหมายน้อยบอกข่าวเย็นลมหนาวภาษาพันปนนี้ไปสนอยู่ใส ทำไมเจ้าบ่มาฟังรำหรือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามผับเพื่อชีวิตพระเอกหมอลำสาวชุดดำเพื่อนฟังบ่ติดบ่คือหนุ่มเพื่อชีวิตหมดสิทธิ์ได้ของคนงาม ออกหน้าเวทีคืนนี้ไม่มีมาลัยเต้นไปลำไป แต่ในหัวใจระกำหัวใจไอ้ชอกคือฮอดแต่สาวฟังลำให้น้อที่มาช่วยดำหัวใจหมอลำช้ำตรม เย็นลมตองสายตาคอยมองมันมองคุ้มเอานี่เย็นลมตองสายตาคอยมองมันมองคุ้มเอานี่หน้าเวทีมีสาวคอยยิ้มแป้นและแฟนพี่นางน้ำ เห็นคนงามไอ้หนุ่มหมอลำอยากเว้าหยอกแต่กะหูอยู่ดอกว่าแฟนเทเพิ่นหึงฝากคำไปหาสาวฟังลำคนเคยลำพึงพระเอกหมอลำคิดถึงสาวซึ้งที่เค ยฟังลำ สั่งคำไปนำเสียงลำลอง สั่งคำไปนำเสียงลำลอง เป็นทำนองมาคึดฮอดแฟนเก่า พอผู้สาวมาแซวหน้าฮ้าน แต่นั้นยังห่วงหา คิดถึงแววตาผสมรอยยิ้มแป้น อยากหาคนแทนน้องก็ไม่ได้ ออกลำยามใดหัวใจช้ำ คึดฮอดสาวฟังลำ ผู้เคยซึ้ง
ขอบคุณค่ะ เอาในรอบนี้ 24 คนเอาไว้ส่ำนี้ ขออนุญาตส่งสัญญาณไมค์ไปยังพิธีกรหมอลำใจเกินร้อย พบพ้อกันในรอบต่อไป ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ